มหาเอ้ยบ่แม่นสิถึกช่วงงานกฐินบ่คือสิแน่นแต่ว่าซั่นว่าแต่ว่าก็เห็นศรัทธาของญาติโยม ก็ได้แบ่งคิวกันออกไป <coughs> นี่นี่เป็น แม่ครูเพิ่นสิเอาวันที่หก วันที่หกมันเป็นวัน เทโวตักบาตรเทโวก็คงบ่สะดวกแก่พระเจ้าพระสงฆ์ ก็เลยเลื่อนออกมาเป็นวันที่เจ็ด ก็เป็นวันที่เป็นวันเสาร์ การงานก็ ทั้งงานกฐินเป็นเทศกาล แต่พระเจ้าพระสงฆ์ที่นับเอ่อเรานับถือเคารพบูชาแล้วก็ให้ความอนุเคราะห์ความเป็นกันเอง ก็ทุกท่านทุกองค์เพิ่นก็ได้มาร่วม ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น บุญเป็นกุศลเป็นกำลังใจให้แก่เฮาชีวิตที่มันผ่านมา อยากให้มันดีอยากให้มันยิ่งไปกว่านั้น ฉะนั้นสิ่งที่เฮาทำบุญ ผู้ใดก็ตามบ่ว่าจะเป็นพระเจ้าพระสงฆ์หรือว่าญาติโยม คือกัน ในขณะที่เฮามีชีวิตอยู่บ่ทำโดยกิจอันใดก็ตามก็คือต้องการความดีและก็บุญ เป็นเครื่องประดับไว้ในโลกใบนี้หรือประดับชื่อเสียงกิตติยศของเฮา เมื่อ นาทีสุดท้ายของชีวิตที่มันจะจากไป โดยธรรมชาติของมนุษย์บ่มีผู้ใดที่อยู่อย่างยืนนานหรอก นั่นเมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเฮาก็อยากให้บุญเป็นตัวติดตัวตามไปอีกเทื่อหนึ่ง ส่วนการทำบุญของญาติโยมของเฮานั้นเพิ่นเรียกว่าบุญในปัจจุบัน แล้วก็บุญไปสู่อนาคต พระพุทธเจ้านี่เพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นสิพินิจพิจารณาเพิ่นว่าบุญ เมื่อทำในปัจจุบันจะไปสู่อนาคตก็คือเฮ็ดบุญนั่นเองคือสร้างความความดีนั่นเอง แต่นั้นเฮ็ดอยู่ทำนี้อย่าคิดว่าทำนี้ในอนาคตเป็นสิ่งที่จะไป ถ้าเฮาเฮ็ดดีทำดีก็มีสุคติเป็นที่ไปความสุขเป็นที่ไปความเจริญเป็นที่ไป นี่คือคำสอนศาสนาเพิ่นตรัสไว้ แล้วก็ห้ามเบิ่งบานว่าเอ๊ะมันเป็นความจริงบ่ทำดีได้ดีทำดีความดีติดตามตัว เฮาเบิ่งปัจจุบันบัดในขณะที่มีชีวิตอยู่ญาติโยมมีหูมีตามีจิตใจ เฮาเฮ็ดหยังมาทำหยังมานี่เฮาเฮ็ดดีมาตลอดนี่ณปัจจุบันนี้ณมื้อนี้วันนี้เฮาก็ดีแม่นบ่บ่มีไผสิมาตลอดต่อเถียงมาว่าหายเฮามาด่าเฮามาใส่โทษใส่ไฟเฮาแม่นบ่นี่คืออานิสงส์ในการทำดีเด้นี่ ถ้าเฮาไปทำซัวเบิ่งมื้อนี้เฮาบ่ได้มานั่งจังซี่ดอกคนอื่นสิมาให้ร้ายทำ กล่าวโทษกล่าวโพยเฮาได้บ่แต่ว่าเพราะเฮาทำดีท่านการทำดีจะมองเห็นในปัจจุบันได้ ถ้าเฮาสังเกต ถ้าเฮาพินิจพิจารณาเฮาก็จะเห็น แต่ว่าถ้าเฮาบ่พิจารณาก็บ่เห็นว่าแต่มันบ่มีบ่มีนั่นนะเฮาบ่ไปติดคุกติดตารางบ่ไปมีเรื่องเวลาบ่ได้ถูกจองจำใส่โซ่ใส่ตวนเพราะเราทำดี ถ้าเฮาทำบ่ดีเฮาก็ไปติดคุกติดตารางติดห้องขังใส่โซ่ใส่ตวนนี่นี่ แต่จิตใจเฮาสิเบิกบานบ่จิตใจเฮาเบิกบานยิ้มแย้มใสไปกินไปทานเฮาก็ไปอย่างสบายนั้นเพราะเราทำดีนั่นคือพอทำบุญตุ่มบุญหุ่มบุญรักษา ก็เห็นชัดอยู่ เพียงแต่ว่าสติปัญญาของญาติโยมที่เห็นนั่นสำเร็จนั่นเองนั่นน่ะบ่ต้องว่าไปสู่ศาสนาหรืออนาคตหรือไปแต่ก็ตามแต่ปัจจุบันนี่ตลอดเวลาที่เขาสร้างมาทำมาเป็นจังได๋เฮาก็เห็นจักว่าเฮาทำดีความดีก็รักษาเฮาเฮาบ่เดือดบ่ร้อน นี่เห็นบ่ชีวิตเฮาบ่มีอุปสรรคหยังมากมายบ่มีสิมาตูเฮาใส่โทษให้เฮาบ่มีเด้ตัวนี้นั่นเพราะเกิดจากการทำดี เมื่อพบปะคุยกันก็พูดกันสิ่งที่ดีงามๆในนี่คือเรียกว่าทำดี ความดีฉะนั้นมื้อนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมมายามถือว่ามา ได้รับอาหารบิณฑบาตจากคุณแม่ครูเพิ่นเพิ่นให้ได้ถวายอาหารบิณฑบาตได้ฉัน ได้ทำหน้าที่เพิ่นได้ทำหน้าที่ที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาถึงจะไม่ร่ำรวยในมากมาย แต่ชีวิตที่ผ่านพ้นมาหกสิบปีดีซัวทุกสุข ดีหรือเลวร้ายเพิ่นก็ผ่านมาหมดทุกอย่างความเหมาะสมไม่เหมาะสมต่างๆเพิ่นก็ฮู้จักเบิดเอามานำมาสอนลูกสอนหลานสอนลูกศิษย์หามากมาย ที่เกิดขึ้นในความรู้ความสามารถของเพิ่น แต่สิ่งที่ไม่เหนือไปคือเรื่องศีลธรรมหนึ่งความงามข้อดีเรื่องบุญเรื่องกุศล เพราะการสร้างการทำนำทำบุญเบิกสันวันนะจะเฮ็ดอยู่ไสก็ได้เป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ก็บำเพ็ญบุญกุศลทั้งสิ้นนับภาษาอย่างเฮาสิบ่เฮ็ดบ่ทำเท่านั้นแต่เฮาได้เฮ็ดได้ทำจริงนี่นั่นแหละเรียกว่าทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นอุบาสิกา เฮาหูจักทานหูจักศีลฟังเทศน์ฟังธรรมหูจักครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ นั่นคือหน้าที่ในฐานะเราไม่ใช่เป็นครูอย่างเดียวแต่เราเป็นอุบาสกเราเป็นอุบาสิกาด้วย นั่นชีวิตที่มันสมบูรณ์ลูกหลานควรเป็นตัวอย่างหรือมิตรสหายที่เป็นรุ่นน้องรุ่นพี่รุ่นไหนก็ตามให้ยึดเป็นสิ่งเป็นเครื่องเตือนใจเป็นเครื่องสอนใจเพราะการกระทำของแม่ครูเพิ่นก็สอนใจพวกเฮาสอนเฮาตามีหูมีใจมีฟังแล้วก็ไตร่ตรองพินิจพิจารณาเบิ่งเป็นสิ่งที่ดีไหมทำไปจะเดือดร้อนไหมไม่เดือดร้อนนั้นคือทำในสิ่งที่ดีฉะนั้นก็ขออนุโมทนานำจิต ของแม่ครูที่ได้ตั้งจิตตั้งใจมานานได้เกิดได้ทำที่นี่วันนี้ได้สำเร็จได้ตั้ง ตั้งสมความตั้งใจความปรารถนา อยากถวายอาหารบิณฑบาตพระเจ้าพระสงฆ์ก็ได้ทำอยากใส่บาตรก็ได้ทำในสมาธิได้อยากฟังโอวาทฟังข้อคิดสิ่งเตือนใจก็ได้ฟังแล้วก็สมความปรารถนาแต่ขออนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งเพราะว่า อาตมาก็จะขอยุติแล้วก็เพราะว่าจะต้องเดินทางไปทางไกล เพื่อที่จะไปโอวาทธรรมะจะให้แก่ญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพศรัทธาเพราะว่าเป็นเทศกาลกฐินก็มากนะมื้อนี้มากหลายแต่แต่พอตรงกับวันหยุดราชการ ก็เลยต้องไปไว้ก่อนครูบาอาจารย์ท่านต่อไปก็ให้ท่านพระครูศรีเพิ่นมีโอกาสแต่เพิ่นมีภาระอย่างมากมายก็ขอนิมนต์เพิ่นเว้าคุยกับนะกับโยมให้โอกาสให้ธรรมะทางพร้อมทั้งอาจารย์มหาเพิ่น มื้อนี้ที่จริงเพิ่นก็ต้องไปนำกันนั่นล่ะแต่ว่าด้วยเหตุใดก็บ่จักแล้วเพิ่นสิไปได้บ่ได้ก็แล้วแต่เพิ่น เพราะว่าทางเจ้าภาพเพิ่นเลื่อนงานมาเป็นวันนี้ อาจจะติดถ้าบ่ติดเกินไปก็ ก็ต้องรักษารักษาไว้ซึ่งความเป็น หลักศีลหลักธรรมของเฮาเรื่องของพระของพระเจ้าพระสงฆ์เฮาให้ได้ เพราะว่าความดีเฮาสร้างได้ยากศรัทธาก็สิสร้างได้ก็ยากเหลือเกินแต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเฮาก็รักษาไว้แห้งยากแห้งม่วนหมู่นี้ รักษาแต่ก่อนเฮ็ดมาทำมาอยากให้คนเกิดแต่ว่าเมื่อเฮ็ดเกิดขึ้นแล้วบุญกุศลความความดีเกิดขึ้นแล้ว ญาติโยมไว้เนื้อเสือใจญาติโยมหวังต่างๆเฮาก็ยิ่งรักษาจนยิ่งยาก เหนื่อยล้าบ่มีคำนี้เอามาใส่เอามาใส่บ่ได้ต้องรักษารักษาจะยากแต่รักษาได้แล้วจะมีความสุขมีความเจริญในด้านจิตใจบ่ว่าไผบ่ว่าญาติบ่โยม บ่ว่าพระเจ้าประสงค์ต้องรักษาสิ่งที่ดีรักษา ความเป็นหน้าที่ของเราไว้รักษาหน้าที่รักษาหน้าตานั่นเป็นสิ่งที่เราควรมีไว้ทุกท่านทุกคนเนาะขอยุติไว้แค่นี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ ก็เป็นธรรมโอวาทสำหรับให้ทำบุญ คล้ายวันเกิดเนาะแม่ครูไปไพวันโพโนพร้อมด้วยญาติธรรมมาร่วมหลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อบุญมาวิสาลโตบัดนี้ก็จะได้ฟังธรรม สืบเนื่องสืบต่อ กับนิมนต์พระเดชพระคุณพระอาจารย์พระครูศรีธีรพรเจ้าคณะอำเภอ